สวัสดีครับ พบกับผมมาสเตอร์กิติเพียรจตุรัสในรายวิชาเสริมทักษะภาษาจีน 4 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 同学们好，欢迎大家来跟张老师一起学中文。สวัสดีครับนักเรียน ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนมาเรียนภาษาจีนกับจางเหล่าชื่อกันนะครับ今天我们要学的内容还是中国戏剧。สำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้ ยังคงอยู่ที่ละครพื้นเมืองของประเทศจีน ในครั้งที่แล้วเราเคยได้สอนเนื้อหาเกี่ยวกับจงกัวซี่จี้หรือละครพื้นเมืองของประเทศจีนไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดกัน นักเรียนยังจำได้อยู่ไหมครับว่าจงกัวซี่จี้มีอะไรบ้าง และมีถิ่นกำเนิดที่เมืองหรือมณฑลใด ถ้ายังจำไม่ได้เรามาทบทวนกันก่อนนะครับ ละครพื้นเมืองของประเทศจีนมีหลายชนิด ละครพื้นเมืองที่โดดเด่นได้แก่ จิงจื้อ มีถิ่นกำเนิดที่เมืองปักกิ่ง ผิงจื้อ มีถิ่นกำเนิดที่มณฑลเหอเป่ย เย่จื้อ มีถิ่นกำเนิดที่มณฑลเจ้อเจียง ยู่จื้อ มีถิ่นกำเนิดที่มณฑลเหอหนาน หวงเหมยซี่ มีถิ่นกำเนิดที่มณฑลอันฮุย เย่จื้อ มีถิ่นกำเนิดที่มณฑลกวางตง และชวนจื้อ มีถิ่นกำเนิดที่มณฑลซื่อชวน เรามาเริ่มทำแบบฝึกหัดกันเลยนะครับ แบบฝึกหัดในข้อ 1 เป็นการฝึกให้นักเรียนจดจำชื่อของละครพื้นเมืองแต่ละประเภทของจีน ให้นักเรียนดูภาพ และใส่ชื่อให้ถูกต้องนะครับ ภาพหมายเลข 1 นักเรียนคิดว่าเป็นละครพื้นเมืองประเภทใดครับ ภาพที่ 1 คือ ชวนจื้อ ภาพที่ 2 นักเรียนคิดว่าเป็นละครพื้นเมืองประเภทใดครับ ภาพที่ 2 คือ หวงเหมยซี่ ภาพที่ 3 ละครับ นักเรียนคิดว่าเป็นละครพื้นเมืองประเภทใด ภาพที่ 3 คือ เย่จื้อ ภาพที่ 4 นักเรียนคิดว่าเป็นละครพื้นเมืองประเภทใดครับ ภาพที่ 4 คือ ยี่จื้อ ภาพที่ 5 นักเรียนคิดว่าเป็นละครพื้นเมืองประเภทไหนครับ ภาพที่ 5 คือ จิงจื้อ และภาพที่ 6 นักเรียนคิดว่าเป็นละครพื้นเมืองประเภทใดครับ ภาพที่ 6 คือ เย่จื้อ เป็นยังไงบ้างครับ ตอบถูกทุกข้อเลยใช่ไหมครับ แบบฝึกหัดในข้อที่ 2 เป็นการฝึกให้นักเรียนจดจำว่าละครพื้นเมืองแต่ละประเภทมีถิ่นกำเนิดที่เมืองหรือมณฑลใด ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยนะครับ จิงจื้อ มีถิ่นกำเนิดที่เมือง เป่ยจิง ผิงจื้อ มีถิ่นกำเนิดที่มณฑล เหอเป่ย ยื่อจื้อมีถิ่นกำเนิดที่มณฑล เหอหนาน เย่จื้อมีถิ่นกำเนิดที่มณฑล เจ้อเจียง ชวนจื้อมีถิ่นกำเนิดที่มณฑล ซื่อชวน หวงเหมยซี่มีถิ่นกำเนิดที่มณฑล อานฮุย และสุดท้าย เย่จื้อมีถิ่นกำเนิดที่มณฑล กวางตง เป็นยังไงบ้างครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ และทั้งหมดนี้คือเนื้อหาเกี่ยวกับจงกัวซี่จื้อละครพื้นเมืองของประเทศจีน หวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้ และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการเรียน การสอบ และในชีวิตประจำวันของนักเรียนนะครับ หากนักเรียนมีเวลาว่าง ก็อย่าลืมทบทวนเนื้อหานะครับ สำหรับวันนี้จางเหล่าชื่อต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ